สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่เดียนะคะ ในช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในการติวข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นั่นเองนะคะสำหรับปีนี้นะคะก็เป็นปีการศึกษา 2562 นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
EP นี้นะคะเราก็จะมาเริ่มจากข้อที่ 13 เลยนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 13 และ 14 นะคะ ข้อมูลที่เขาให้มาก็มีอยู่ว่า เด็กหญิงเต้ยได้ดูข่าวจากโทรทัศน์ความว่า หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี กล่าวว่า หลังจากปิดอ่าวมาหยาเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติ เจ้าหน้าที่อุทยาน พบฝูงปลาฉลามหูดำเข้ามาแหวกว่ายอยู่บ่อยครั้งนอกจากนี้ยังพบว่าปะการังมีการแตกหน่อเจริญเติบโตได้ดีขึ้น เป็นตัวชี้วัดว่าระบบนิเวศใต้ทะเลเริ่มฟื้นตัวอีกทั้งพื้นที่บนชายหาดมีการฟื้นตัวดี เช่นผักบุ้งทะเล และพันไม้ต่างๆกลับมางอกขึ้นใหม่ ย่อหน้าที่2นะคะ เขาบอกว่าตลอดหลายปีมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่อ่าวมาหยาเป็นจำนวนมาก ทำให้ระบบนิเวศทางธรรมชาติถูกทำลายปะการังถูกเหยียบและถูกทำลายจากสมอเรือที่ทอดลงมาซ้ำๆ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจึงตัดสินใจขยายเวลาปิดอ่าวออกไปอย่างไม่มีกำหนดเพื่อรักษาธรรมชาติในระยะยาว นี่ก็เป็นข่าวจากโทรทัศน์ที่เด็กหญิงเตยได้ดูนะคะ ข้อ 13 นะคะ เขาก็ถามว่า ข้อใดคือสิ่งที่บ่งบอกว่าระบบนิเวศใต้ทะเลของอ่าวมาหยากำลังฟื้นตัวข้อใดคือสิ่งที่บ่งบอกว่าระบบนิเวศใต้ทะเลของอ่าวมายากำลังฟื้นตัวนะคะ จากข่าวที่เราอ่านมานะ ข้อที่1เขาบอกว่าผักบุ้งทะเลและพันไม้งอกขึ้นบริเวณชายหาด ผักบุ้งทะเลและพันไม้งอกขึ้นบริเวณชายหาด อันนี้บ่งบอกไหมคะว่ามีการฟื้นตัวดีขึ้น มีนะคะ ก็บ่งบอกอยู่ว่าฟื้นตัวดีขึ้น แต่ว่าเขาถามหาอะไรเขาถามหาว่าระบบนิเวศใต้ทะเลนะคะ แต่ว่าผักบุ้งทะเลและพันไม้เนี่ยมันอยู่ข้างบน มันอยู่บนบกหรือว่าอยู่ใต้ทะเลคะ อยู่บนบกใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2 นักท่องเที่ยวลดลงทำให้ปะการังถูกทำลายน้อยลง นักท่องเที่ยวลดลงทำให้ปะการังถูกทำลายน้อยลงอันนี้เป็นเหมือนเป็นแบบเป็นเหตุนะคะ เป็นเหตุว่าแบบนักท่องเที่ยวน้อยลง แล้วก็มีบอกว่าทำให้ปะการังเนี่ยถูกทำลายน้อยลง ไม่ใช่สิ่งที่บ่งบอกว่าระบบนิเวศกำลังฟื้นตัวนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะ ต่อไปข้อที่3 การพบเห็นฉลามหูดำหลายครั้งและปะการังแตกหน่อเติบโตขึ้น อันนี้เป็นสิ่งบ่งบอกไหมคะว่าระบบนิเวศใต้ทะเลกำลังฟื้นตัวบ่งบอกใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรตามที่เขาบอกเลยก็คือว่ามีการเห็น เห็นอะไรฉลามหูดำเข้ามาแหวกว่ายอยู่บ่อยครั้งใช่ไหมคะแล้วก็มีปะการังแตกหน่อเป็นตัวชี้วัดว่าระบบนิเวศใต้ทะเลเริ่มฟื้นตัว อันนี้ก็ถูกนะคะมีโอกาสถูก ต่อไปไปดูข้อที่4นะคะการปิดเกาะในระยะเวลาหนึ่งทำให้ธรรมชาติมีโอกาสฟื้นตัวโดยไม่ถูกรบกวน อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่บ่งบอกนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่อธิบายว่า พอเราปิดเกาะไปนานๆระบบนิเวศก็มีการฟื้นตัวมากขึ้นนะคะอันนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะ ทีนี้นะคะข้อที่ถูกต้องเนี่ยก็คือข้อที่3นะคะที่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าระบบนิเวศใต้ทะเลของอ่าวมายากำลังฟื้นตัวนั่นก็คือการพบเห็นฉลามหูดำหลายครั้งและปะการังแตกหน่อเติบโตขึ้นนะคะ ต่อมานะคะข้อที่14เขาถามว่าคำถามข้อใดสอดคล้องกับคำตอบที่ว่า ควรกำหนดจำนวนและคุณภาพของนักท่องเที่ยวสร้างจิตสำนึกเรื่องความสำคัญของระบบนิเวศและความรักธรรมชาติแก่ผู้ให้บริการท่องเที่ยว อันนี้นะคะตีความง่ายๆเลยก็คืออันเนี้ยเขาให้เป็นคำตอบมาแล้วว่า คำตอบน่ะจะออกมาในลักษณะแบบนี้ก็คือออกมาว่าแบบควรกำหนดจำนวนและคุณภาพของนักท่องเที่ยวสร้างจิตสำนึกให้นักท่องเที่ยวแต่เขาถามว่าคำถามเนี่ยจะถามว่าอะไรถึงจะตอบคำตอบแบบนี้นะคะเราก็ไปดูกันที่ข้อที่1นะคะเขาถามว่าใครควรรับผิดชอบแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลอันนี้ขึ้นมาเลยว่าคำว่าใครดังนั้นถ้าเป็นคำตอบจริงๆควรจะมีชื่อบุคคลหรือว่าเป็นแบบ บอกมาเลยใช่ไหมคะว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าควรกำหนดจำนวนและคุณภาพของนักท่องเที่ยวอันนี้เป็นเหมือน ข้ออะไรสักอย่างนะคะที่ไม่เกี่ยวกับคำว่าใครนะคะ ถ้าเป็นใครควรตอบเป็นแบบบุคคลใช่ไหมคะอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะต่อไปข้อที่2รัฐควรจัดระบบการท่องเที่ยวทางทะเลอย่างไร รัฐควรจัดการระบบการท่องเที่ยวอย่างไร แล้วอันนี้ถ้าเราสมมุติแล้วเขาก็ตอบว่าควรกำหนดจำนวนและคุณภาพของนักท่องเที่ยวสร้างจิตสำนึกเรื่องความสำคัญของระบบนิเวศและความรักธรรมชาติให้แก่ผู้ให้บริการท่องเที่ยว อันนี้นะคะมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้นะคะเพราะว่าเขาถามว่าควรจัดยังไงอันนี้เขาบอกว่าควรกำหนด อันนี้ก็มีควรเหมือนกันใช่ไหมคะ และที่สำคัญเนี่ยคำถามก็สอดคล้องกับคำตอบด้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็ มาร์กไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อไปข้อที่3เขาถามว่าเพราะเหตุใดจึงควรจัดระเบียบการท่องเที่ยวทางทะเล อันนี้เราควรตอบเป็นแบบเหตุผลใช่ไหมคะเพราะเขาถามว่าเพราะเหตุใดเราก็ตอบว่าเพราะนั่นนี่นู่นมันจะต้องขึ้นคำว่าอะไรคำว่าเพราะนะคะจะต้องขึ้นด้วยคำว่าเพราะถ้าเป็นคำถามที่เพราะเหตุใดนะคะแต่นี้เขาตอบมาว่าควรกำหนด อันนี้เขาถามเพราะเหตุใดจึงควรจัดระเบียบ อันนี้ก็บอกควรกำหนดจำนวนไม่ใช่แล้วนะคะ มันไม่สอดคล้องกันใช่ไหมคะ ก็ ตัดทิ้งไปเลย ต่อไปข้อที่ 4 นักท่องเที่ยวควรมีส่วนร่วมปรับปรุงการท่องเที่ยวทางทะเลหรือไม่ นักท่องเที่ยวควรมีส่วนร่วมปรับปรุงการท่องเที่ยวทางทะเลหรือไม่ อันนี้ก็ตอบว่าเป็นคำถามที่จะตอบออกมาประมาณว่า ควร หรือไม่ก็ว่าไม่ควรนะคะ ตอบว่าควรแล้วก็ไม่ควร แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นว่าควรนี่ แล้วเราไปอ่านต่อนะคะ ควรกำหนด แล้วมันสอดคล้องกับคำว่าควรมีส่วนร่วมไหมคะ ไม่สอดคล้องใช่ไหมคะ คำว่าควรมีส่วนร่วมกับควรกำหนดจำนวนเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันเลยนะคะ ดังนั้น พอดูแล้วข้อไหนคะที่น่าจะสอดคล้องกับคำตอบนี้ ก็คือข้อที่2นะคะ ว่าคำถามที่ว่ารัฐควรจัดระบบการท่องเที่ยวทางทะเลอย่างไร เราก็จะไปตอบว่าควรกำหนดจำนวนและคุณภาพของนักท่องเที่ยวสร้างจิตสำนึกเรื่องความสำคัญของระบบนิเวศและความรักธรรมชาติแก่ผู้ให้บริการท่องเที่ยวนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อที่ 15 เขาบอกว่าจงใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 15 นะคะ ข้อมูลที่เขาให้มานะคะ ก็มีความว่า นักเรียนได้ฟังข่าวจากวิทยุมีเนื้อความดังนี้ อดีตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือรปภ.อายุ 18 ปี เป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน ได้รับทุนการศึกษาจุฬาชนบท เข้าเรียนในคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขาเปิดเผยว่าได้วางแผนการเรียนเกี่ยวกับสัตวแพทย์ตั้งแต่เด็ก หากสอบครั้งแรกไม่ติด ก็ตั้งใจว่าจะสอบเข้าเรียนใหม่ และส่วนเหตุผลที่ทำอาชีพรักษาความปลอดภัย เพราะอยากแบ่งเบาภาระแม่ที่ทำงานรับจ้างเพียงคนเดียว นี่นะคะก็คือเนื้อความที่เขาให้มานะคะ แล้วส่วนข้อ 15 นั้นเขาก็ถามว่าข้อใดเป็นคำถามของคำตอบที่ว่าแสดงตัวอย่างของคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่เลือกงาน เป็นคำถามของคำตอบ อาจจะดูซับซ้อนแต่จริงๆแล้วโจทย์ก็เหมือนกับข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือว่าให้หาคำถามของคำตอบที่ถ้าเราถามอะไรแล้วเขาจะตอบมาว่าแสดงตัวอย่างของคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่เลือกงานนั่นเองนะคะ เราก็ไปพิจารณากันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าบุคคลผู้นี้ประกอบอาชีพรปภ.เพราะเหตุใด แล้วเราจะไปตอบว่าแสดงตัวอย่างของคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่เลือกงาน อันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่ามันดูไม่ สอดคล้องกันนะคะ ก็ลองกาทิ้งไปเลยนะคะ จริงๆแล้วคำตอบของข้อนี้จะตอบว่าอะไรคะ จะตอบว่าเพราะอยากแบ่งเบาภาระใช่ไหมคะนี่ก็ตอบตรงนี้เลยเนาะ เพราะว่าเขาถามว่าเพราะเหตุใดถึงมาเป็นอาชีพรปภ.อันนี้ก็ตอบว่าเพราะอยากแบ่งเบาภาระถึงจะถูกนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2 สถานีวิทยุเสนอข่าวนี้ด้วยวัตถุประสงค์ใด สถานีวิทยุเสนอข่าวนี้ด้วยวัตถุประสงค์ใด แล้วเราไปตอบว่า แสดงตัวอย่างของคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่เลือกงาน อันนี้เขาดูสอดคล้องกันไหมคะ ก็ดูสอดคล้องกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองมาร์กไว้ก่อน ที่ดูสอดคล้องเพราะอะไร เพราะเขาถามถึงวัตถุประสงค์นะคะ แล้วอันนี้ก็บอกว่าแสดงตัวอย่างของคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่เลือกงาน อันนี้ก็เป็นเหมือนวัตถุประสงค์ที่เขาเสนอข่าวนี้ให้เราได้ฟังใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ผู้ที่จะได้รับทุนการศึกษาจุฬาชนบทควรมีคุณสมบัติอย่างไร อันนี้เขาถามว่าควรมีคุณสมบัติอย่างไรใช่ไหม แต่อันเนี้ยเขาตอบว่าแสดงตัวอย่างคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่เลือกงาน ก็ไม่สอดคล้องกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตัดทิ้งไป ต่อมาข้อที่ 4 บุคคลผู้นี้เป็นบุคคลที่เยาวชนสมควรจะยึดถือเป็นบุคคลตัวอย่างหรือไม่ อันนี้นะคะ ถ้าเป็นข้อที่ 4 เนี่ยเราก็ตอบได้2คำตอบนะคะ ว่าควรหรือว่าไม่ควรใช่ไหมคะ เพราะเขาถามว่าควรยึดเป็นบุคคลตัวอย่างไหม และถ้าสมมุติเราไปตอบว่าแสดงตัวอย่างคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่เลือกงาน อันนี้ยิ่งไม่เข้ากันใหญ่เลยนะคะ ไม่สอดคล้องกันเลย ดังนั้นนะคะ ข้อที่เป็นคำถามของคำตอบหรือว่าข้อที่ถูกต้องนั่นแหละนะคะ ก็คือข้อที่ 2 ที่ตอบว่าสถานีวิทยุเสนอข่าวนี้ด้วยวัตถุประสงค์ใด เขาก็จะไปตอบว่าแสดงตัวอย่างคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่เลือกงานนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อที่ 16 จงใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 16 นะคะ ข้อมูลที่เขาให้มาก็คือ นักเรียนได้ดูรายการสารคดีทางโทรทัศน์ ผู้ดำเนินรายการได้กล่าวถึงคำคมสอนใจของซุนวู นักปราชญ์ชาวจีนไว้ว่า ชมคนด้วยวาจามีค่ายิ่งกว่ามอบไข่มุกให้เป็นของขวัญ ทำร้ายคนด้วยวาจาสาหัสยิ่งกว่าทิ่มแทงด้วยหอกดาบ ข้อ 16 นะคะ เขาก็ถามว่าจากข้อความข้างต้น ซุนวูต้องการให้ผู้ฟังเห็นความสำคัญตามข้อใด อันนี้นะคะ เราลองไปพิจารณาดูว่าบทความข้างต้นเนี่ยนะคะ เขาต้องการให้เราเนี่ยเห็นความสำคัญของอะไรนะคะ เขาเปิดมาว่าชมคนด้วยวาจามีค่ายิ่งกว่ามอบไข่มุกให้เป็นของขวัญ แล้วเขาก็บอกว่าทำร้ายคนด้วยวาจาเนี่ยสาหัสยิ่งกว่าทิ่มแทงด้วยหอกดาบนะคะ อันนี้พอเราอ่านไปแล้วเราก็จะมองว่าเขาเน้นไปเรื่องอะไรคะ เรื่องการพูดใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการพูดเป็นหลักเลยว่าถ้าชมคนด้วยวาจาเนี่ยก็เหมือนแบบถ้าเราไปชมเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนคำพูดของเราเนี่ยมีค่ามากกว่าการที่มอบไข่มุกให้เพื่อนอีกนะคะ หรือว่าถ้าสมมติเราโดนบูลลี่มาเนี่ยก็แบบสาหัสยิ่งกว่าการโดนทิ่มแทงด้วยหอกดาบ เพราะว่าถ้าโดนแทงอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นแค่แผลที่กายใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าโดนทำร้ายด้วยวาจาเนี่ยก็เหมือนจะเป็นแบบว่าเป็นแผลที่ใจด้วยใช่ไหมคะ เฉียบ ทีนี้นะคะหลังจากที่เราไปพิจารณาแล้วว่า คำพูดนะคะคำคมสอนใจของซุนวูเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดใช่ไหมคะเราก็มาหาว่า มีคำตอบข้อไหนบ้างที่จะสอดคล้องกับ คำคมสอนใจของซุนวูหรือว่าที่เราไป นั่งพิจารณามานะคะว่าเขาสอนเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะก็มีข้อที่1เขาเปิดมาก็บอกว่าการใช้คำพูดข้อที่2การให้รางวัลข้อที่3การให้คำชมข้อที่4การทำร้ายจิตใจ เราก็เจอข้อที่เหมือนกับเราใช่ไหมคะก็คือข้อที่1เลยว่าการใช้คำพูดนะคะเราก็ลองมาไว้ก่อนนะคะแต่ว่าเพื่อความแน่ใจเราก็ไปดูข้อที่2ข้อที่3และข้อที่4นะคะ ข้อที่2นะคะเขาบอกว่าการให้รางวัล การให้รางวัลซุนวูเขาต้องการให้เราเนี่ยเห็นความสำคัญของการให้รางวัลไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะเขาแค่เปรียบเทียบเฉยๆใช่ไหมคะอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะดังนั้นก็กาทิ้งไปได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่3การให้คำชม การให้คำชมเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าให้เห็นความสำคัญตามข้อใด เขาให้เห็นความสำคัญของการให้คำชมอันนี้ก็ใช่นะคะแต่ว่ามันยังไม่ ครอบคลุมทั้งหมดใช่ไหมคะเขาพูดถึงแค่ตรงนี้นะคะถ้าเป็นการให้คำชม แต่ว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยหมายถึงทั้งกรอบสีส้มนะคะไม่ใช่แค่กรอบสีแดงเนาะ ดังนั้นนะคะข้อนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะต่อไปข้อที่4การทำร้ายจิตใจ การทำร้ายจิตใจก็เช่นกันนะคะอันนี้เหมือนมาแค่วรรคหลังใช่ไหมคะทำร้ายคนด้วยวาจานะคะดังนั้นก็ยังไม่ใช่ ข้อที่ถูกต้องที่สุดนะคะที่ให้เราเนี่ยเห็นความสำคัญ ก็คือข้อที่1นะคะการใช้คำพูดนั่นเอง ต่อมานะคะข้อที่17เขาบอกว่าจงอ่านโฆษณาต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ17นะคะ โฆษณาที่เขาให้มานะคะก็มีแบ่งเป็นบรรทัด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 10บรรทัดนะคะ เราไปอ่านกันเลย เขาบอกว่าโอกาสดีสำหรับเด็กๆทำงานฝีมือที่บ้านหารายได้เสริมช่วงปิดเทอมงานพับกระดาษพับนกพับดาวค่าแรง10 บาทต่อ100ชิ้นรายได้ดีที่สุด อย่ารอช้าโอนเงินจ่ายค่าสมัครเลยแล้วพี่ๆจะส่งอุปกรณ์ให้น้องถึงบ้านเพียงอึดใจ สนใจโทรหาพี่ๆ 02-234-5678 งานง่ายเงินดีใจจริงไม่โกง 100% ข้อ17นะคะเขาถามว่าข้อความโฆษณาตอนใดไม่มีคำโฆษณาเกินจริง คำโฆษณาเกินจริงและไม่เกินจริงนะคะ เราก็ไปดูกันว่าตอนใด ที่มันไม่มีโฆษณาเกินจริง อันแรกเลยเขาบอกข้อที่1ข้อความตอนที่1เราก็ไปดูนะคะตรงข้อความตอนที่1โอกาสดีสำหรับเด็กๆทำงานฝีมือที่บ้านหารายได้เสริมช่วงปิดเทอม อันนี้มีคำโฆษณาเกินจริงไหมคะ ก็เท่าที่อ่านมาไม่มีใช่ไหมคะ เราก็มาร์กไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกานะคะ ต่อไปข้อที่ 2 เขาบอกว่าข้อความตอนที่ 2 งานพับกระดาษ พับนก พับดาว ค่าแรง 10 บาทต่อ 100 ชิ้น รายได้ดีที่สุด อันนี้มีคำโฆษณาเกินจริงไหมคะ มีใช่ไหมคะ ตรงไหน ตรงนี้เลย รายได้ดีที่สุดเนี่ยแหละนะคะ อันนี้เป็นคำโฆษณาเกินจริงมากๆเลย ที่ว่ารายได้ดีที่สุดอาจจะไม่ดีที่สุดก็ได้นะบางทีอะต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ก็ข้อความตอนที่ 3 เขาบอก อย่ารอช้าโอนเงินจ่ายค่าสมัครเลย แล้วพี่ๆจะส่งอุปกรณ์ให้น้องถึงบ้านเพียงอึดใจ อันนี้มีคำโฆษณาเกินจริงไหมคะ ก็มีใช่ไหมคะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงคำว่าส่งอุปกรณ์ให้น้องถึงบ้านเพียงอึดใจ อึดใจก็เหมือนแบบหายใจเข้า หายใจออกของมาส่งเลยครับ อ่ะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่แน่ๆ มันเกินจริงเกินไป ต่อไปข้อที่ 4 ข้อความตอนที่ 4 เขาบอกว่าสนใจโทรหาพี่ๆ 022345678 งานง่ายเงินดีจ่ายจริงไม่โกง 100% ไม่โกง 100% ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้มีใช่ไหมคะคำโฆษณาเกินจริงมีนะคะ ก็เพียบเลยงานง่าย เงินดีจ่ายจริงไม่โกง เนี่ย เขามีคำโฆษณาเกินจริงแน่ๆนะคะ ส่วนข้อไหนเอ่ยที่เป็นคำตอบว่าไม่มีคำโฆษณาเกินจริง ข้อที่ 1 ใช่ไหมคะ ข้อความตอนที่ 1 ที่บอกว่าโอกาสดีสำหรับเด็กๆทำงานฝีมือที่บ้านหารายได้เสริมช่วงปิดเทอมนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อที่ 18 เขาถามว่าคำว่าขึ้นในข้อใดไม่ใช่คำกริยา คำว่าขึ้นในข้อใดไม่ใช่คำกริยานะคะ โฟกัสที่คำว่าไม่ใช่คำกริยานะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่ามีดเล่มนี้ทิ้งไว้นานจนขึ้นสนิม มีดเล่มนี้ทิ้งไว้นานจนขึ้นสนิม อันนี้คำว่าขึ้นในที่นี้เป็นคำกริยาไหมคะ ข้อนี้นะคะเป็นคำกริยา เพราะว่าขึ้นอันเนี้ยนะคะ พอแบบ ระวังมีดไว้นานใช่ไหมคะ สนิมมันก็ขึ้น ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 รัฐบาลประกาศขึ้นราคาก๊าซหุงต้ม รัฐบาลประกาศขึ้นราคาก๊าซหุงต้ม ขึ้นอันนี้เป็นคำกริยาไหมคะ เป็นใช่ไหมคะ เพราะว่าแสดงถึงการปรับเปลี่ยนราคาใช่ไหมคะ คำนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะ ต่อไปอันที่ 3 เด็กจะมีฟันแท้ขึ้นตอนอายุประมาณ 6-7 ปี เด็กจะมีฟันแท้ขึ้นตอนอายุประมาณ 6-7 ปีขึ้นในที่นี้ก็เป็นคำกริยาใช่ไหมคะ เพราะว่าแสดงเห็นว่าฟันแท้เนี่ยกำลัง เติบโตขึ้นมานะคะ ต่อไปข้อที่ 4 โรงเรียนเลื่อนเปิดภาคเรียนเร็วขึ้น 1 สัปดาห์ขึ้นอันนี้เป็นคำกริยาไหม อันนี้นะคะพอเหลือข้อเดียวแล้วอาจจะตอบได้เลยแต่ว่าพอเรามาพิจารณาดูนะคะคำว่าขึ้นอันเนี้ย ก็ไม่ใช่คำกริยานะคะเป็นแค่เหมือนแบบ ขยายเฉยๆนะคะขยายอะไรขยายเลื่อนนะคะที่เลื่อนเปิดภาคเรียนเร็วขึ้นนะคะ เขาจะมาควบคู่กับคำว่าเร็วนะคะกลายเป็นเร็วขึ้นมาขยาย เลื่อนนั่นเองนะคะไม่ใช่คำกริยานะคะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่าคือข้อที่4นะคะคำว่าขึ้นที่ไม่ใช่คำกริยา ต่อมานะคะข้อที่19เขาก็ให้เป็นประโยคที่ว่าบ้านของคุณยายอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีคุณยายมีรายได้จากการทำสวนทุเรียนฉันชอบไปเที่ยวบ้านคุณยายทุกปิดเทอมเขาถามว่าคำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดเป็นคำวิเศษนะคะ คำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดเป็นคำวิเศษ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็ต้องไปทำความรู้จักกับคำวิเศษกันก่อนนะคะคำวิเศษคืออะไรคำวิเศษนะคะก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำอื่นให้ชัดเจนแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นนะคะอาจจะเป็นขยายคำนามสรรพนามกริยาแล้วก็วิเศษด้วยกันได้ด้วยนะคะโดยจะแบ่งเป็น10ประเภทด้วยกันเลยนะคะ เราก็ไปดูนะคะว่าคำที่เขาขีดเส้นใต้นั้นมีคำว่าอะไรบ้างก็มีคำว่า ของมีคำว่าที่มีคำว่าจากมีคำว่าทุกนะคะ แล้วของที่จากทุกเนี่ยคำไหนน่าจะเป็นคำวิเศษนะคะไปพิจารณาที่คำแรกคำว่าของ ของอันนี้นะคะก็เขียนต่อหลังคำว่าบ้านนะคะเขาเขียนเป็นบ้านของคุณยาย อันนี้ถ้าเป็นประโยคเดียวเลยก็จะเป็นบ้านของคุณยายนะคะของในที่นี้นะคะไม่ใช่คำวิเศษนะคะแต่ว่าเป็นคำ อะไรคะ คำบุพบทนะคะ ของอันนี้เป็นบุพบทที่แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะว่าบ้านเป็นของคุณยายนะ ต่อมานะคะอันที่สองคำว่าที่นะคะที่เขาก็บอกว่าอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีก็เป็นประโยคที่ไปขยายคำว่าบ้านของคุณยายนะคะแล้วคำว่าที่เนี่ยเป็นคำอะไรเป็นคำบุพบทเช่นเดียวกันนะคะซึ่งแบบว่า บอกว่าตั้งอยู่ตรงไหนนะคะบุพบทบอกสถานที่นะคะ นี่ก็เป็นบุพบทเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดทิ้งไปนะคะ ต่อมานะคะคำว่าจากเขาบอกว่านี่จากมาตรงนี้นะคะจาก คุณยายมีรายได้จากการทำสวนทุเรียนนะคะจากในที่นี้เป็นคำอะไรคะ เป็นคำบุพบทเช่นเดียวกันนะคะบุพบทอันนี้บุพบทอะไร เป็นบุพบทที่ แยกความหมายนะคะก็คือแบบ แยกออกมาว่ายายมีรายได้จากอะไรจากการทำสวนทุเรียนนะคะ ดังนั้นข้อนี้ใช่ไหมคะข้อนี้ไม่ใช่นะคะข้อที่เหลืออยู่ ซึ่งอาจจะเป็นคำตอบของเรานั่นก็คือข้อที่4นะคะคือคำว่าทุกนะคะทุกอันนี้ เป็นคำวิเศษนะคะเป็นคำวิเศษทุกปิดเทอมเป็นวิเศษที่บอกเวลานั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็ตอบได้แล้วนะคะว่าคำที่ขีดเส้นใต้ข้อใดเป็นคำวิเศษนั่นก็คือคำว่าทุกนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะข้อที่20จงใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อที่20นะคะข้อความที่เขาให้มาก็มีช่องว่างให้เรานะคะกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าข้อใดคือคำที่เติมลงในช่องว่างได้ถูกต้องทุกคำ นะคะเติมลงในช่องว่างก็จะมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถูกต้องทุกคำด้วยนะคะเราก็ไปดูเปิดเรื่องกันเลยนะคะเขาบอกว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตืดๆข้อคิดและคำแนะนำตืดๆพระราชโอรสเมื่อคราวเสด็จไปตืดๆวิชาการณต่างประเทศนะคะ อันนี้อันแรกก็ไก่จะต้องเติมคำว่าอะไรคะเขาก็มีให้มาสองคำก็คือคำว่าประทานแล้วก็คำว่าพระราชทานนั่นเองนะคะ ซึ่งการใช้ จะต้องใช้อะไรคะ ก็จะต้องใช้พระราชทานใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่า รัชกาลที่5เนี่ยนะคะท่านเป็นพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะซึ่งพระมหากษัตริย์เนี่ย ก็จะไม่ใช้คำว่าประทานนะคะเพราะฉะนั้นข้อ1และข้อ2เนี่ยตัดออกไปได้เลยนะคะ ซึ่งก็เหลือแค่ข้อ3กับข้อ4นะคะที่ใช้คำว่าพระราชทานได้ถูกต้องนะคะต่อไปก็ไปดูกันที่ ช่องว่างขอไข่นะคะก็เติมได้แล้วว่าเป็นพระราชทานนะคะเขียนกันก่อนเลย ต่อมานะคะพระราชทานอะไรพระราชทานข้อคิดและคำแนะนำจุดๆพระราชโอรส เขาก็มีมาให้คำว่าแด่และแก่นะคะ แด่กับแก่ต้องใช้อันไหน จาก ผู้ใหญ่ไปหาผู้ที่น้อยกว่าต้องใช้คำว่า แก่นะคะต้องใช้คำว่าแก่ก็คือข้อที่4นั่นเองนะคะถ้าเราจำได้แล้วเราก็สามารถกาได้เลยนะคะว่าเป็นข้อที่4ที่ใช้แก่เพราะอะไรนะคะเพราะว่าจากผู้ใหญ่ นี่นะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ ให้ผู้น้อยก็คือจะใช้คำว่าแก่ แต่ถ้าเป็นผู้น้อยให้ผู้ใหญ่ก็คือจะใช้คำว่าแด่นะคะจำไว้ดีๆนะคะ ก็สามารถตอบได้แล้วนะคะ ถ้าผ่านมาถึงแก่เนี่ย ถ้าไม่อยากเสียเวลานะคะ แต่ถ้าเพื่อต้องการความมั่นใจอีกนิดนึงนะคะ ก็ไปดูว่า อันที่3เนี่ยจะถูกไหมนะคะ มาถึงตรงคำที่ว่าแก่พระราชโอรสแล้ว แล้วก็ไปต่อ เมื่อคราวเสด็จไป ทรงศึกษาวิชาการณต่างประเทศ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ ถ้าสมมุติใช้คำว่าศึกษาอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราต้องใช้เป็นคำราชาศัพท์นะคะ เป็นพระราชโอรสเลยนะคะ ต้องใช้เป็นคำว่าทรงศึกษานะคะ ไม่ใช่แค่คำว่าศึกษานะคะ ทีนี้เราก็ตอบได้แล้วนะคะว่า คือข้อที่ 4 นั่นเองนะคะ ทีนี้พอเราเอาไปเติมนะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พอแค่นี้กันก่อนนะคะ ถ้าอยากติดตาม EP ต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียให้พี่ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย